สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลตระกูลของอโกนีมานะคะ เพื่อนๆนะ อันนี้เป็นไม้มงคลนะเพื่อนๆต้นแรกนะคะอ่าเขาเชื่อว่าไม้มงคลเนี่ยถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยเราก็จะ อ่าร่ำรวยเงินทองมีเงินมีทองนะคะ อ่าตระกูลของอโกนีมาก็ยังเป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยอาจจะราคาแพงขึ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็หาไว้เลยนะคะถือว่าถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ต้นแรกที่จะแนะนำให้เพื่อนรู้จักก็คืออะโก อโกนีมานะคะ คืออัญมณีแดงนะคะ ใบเขาจะสีแดงเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ อโกนีมาแดง อโกนีมาแดงนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะอัญมณีแดงนะคะ
เศรษฐีใบละพัน เศรษฐีใบละพัน
อัญมณีแดงนะคะ
นี่ใบละพัน
อ่า แล้วก็อันนี้สีเขียวอย่างนี้นะคะ อ่า ทางนี้เขาเรียกว่า
เศรษฐีใบละพันเนี่ย
เศรษฐีเศรษฐีใบละพัน
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ่า เศรษฐีใบละพันนะคะ ลองมาดูนะ
จ้ะ
ดูต้นมันก็ขยายง่ายนะคะ
จะขยายง่ายแต่กองนี้ถ้าได้ดินดีจะตั้งสวย
ค่ะ ค่ะดินดีแล้วสวยนะคะ เศรษฐีใบละพัน
นี่เศรษฐีรับเงิน
อ่า
เศรษฐีรับเงิน
เศรษฐีรับเงินนะคะ ลองมาดูนะ
จ้า อ่า
เป็นพืชตระกูลตระกูล
โกโกนีมา
อโกนีมานะคะ อันนี้อัญมณีแดงสวยมากเลย
โกนีมาใช่ใช่ใช่
อ่า อันนี้อันนึงนะคะ
จ้ายาดีแดงสวยมาก
ให้เพื่อนๆดูนะคะ อัญมณีแดง อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของอโกนีมานะคะ
จ้า
อโกนีมานะคะ สีแดงสวยมากเลยนะคะ อโกนีมานะคะโอ้โหนี่อะไรเนี่ยต้นนี้อะไรคะเนี่ย
ไหนอะ
สวยจังเลย
อ๋อนี่ฮะ
อ่า
ก็ รวยรายวันเนี่ย
รวยรายวันนะคะอันนี้บัลลังก์ทอง
นั่นบาลังทองใช่
บัลลังก์ทองนะคะลองดูต้นบัลลังก์ทองนะสวยมากเลย
อ่านั่น อ่านั่นบาลังทอง
บัลลังก์ทองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ก็ยังหาได้อยู่นะคะเขาบอกว่าต่อไปเนี่ยตลาดต้นไม้เนี่ย
ได้
จะขายดีนะคะจะบูมมากเลยปีนี้นะคะนะเป็นอะไรที่
ทีนี้สวยได้ต้นไม้เวลานี้กำลัง
ค่ะต้นไม้กำลังบูมนะคะถ้าเพื่อนๆจะจะหาไว้ก็ดีนะคะหามาปลูกนะคะ
ปลูก หามาปลูกเลย
นะหามาปลูกซื้อเลยแล้วก็ราคาต้นไม้ตอนนี้จะทุบสถิตินะคะจะแพงขึ้นเรื่อยๆอ่าโดยเฉพาะอันนี้นะคะพี่กันตรีชอบมากเลย อัญมณีแดงนะคะปลูกง่ายมากเลย อัญมณีแดงนะคะวันนี้พามาชมนะคะเพื่อนๆที่ ไม่รู้จักนะอันนี้บัลลังก์ทอง รวยรายวัน
จ้า
โอ้สวยมากเลยนะคะ
จ้าสวยมาก
สวยมากๆเลยสำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ยังหาได้อยู่นะต่อไปก็จะแพงขึ้นแล้วนะคะ
จ้า
จะแพงขึ้นนะคะเป็นตระกูลของ
โอโจโกลิมา
อะ โกนีมา
ได้
นะคะโกนีมานะพาเพื่อนๆชม
คนเดียวกัน
นะคะสวยมากสวยจริงๆเลย
สวยมาก
เดี๋ยวไปดูด้านโน้นอีกโอ้โห
ไปขายนู่นก็ได้
ตระกูลอะโกนีมานะคะเป็นไม้ประดับที่กำลังฮิตเลยนะคะ พอๆกับต้นบอนเลยนะคะ
ได้
แต่อโกนีมานี่สวยนานเนาะเพราะว่าเป็นที่นิยม
ไปดูมั่งก็ได้
เป็นที่นิยมมานานแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ
โพเงินโพทองเนี่ย
โอ้ต้นนี้สวยมากเลยตระกูลอาโกนีมา
สวยใช่ จะโกมาก
สีขาวนะคะสีขาวสวยมากเลยนะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม
จ้า สวยมาก
ไม้ตระกูลอาโกนีมานะคะ
โกมากใช่
ค่ะช่วงนี้หาได้นะคะต่อไปจะแพงแล้วนะเพื่อนๆเนาะ
ใช่ต้นไม้มันก็
เพราะว่าช่วงนี้คนเราเนี่ยว่างงานเยอะเลยนะคะ
ปลูกต้นไม้
ค่ะก็หาอยู่กับต้นไม้ก็มีความสุขดีนะคะ
สิริมงคลได้ ใช่มีความสุขเป็นสิริมงคลกับบ้านเราด้วย
มีความสุขทุกอย่างเลยเนาะ
สิริมงคล
อ่ามีความสุขทุกอย่างเลย
ได้
นะคะต้นไม้สวย
ต้นไม้
สวยมากเลยนะคะ อะโกนีมาสีแดง
แดง
อัญมณีแดงนะคะก็คือเชื่อว่าใครที่ มีไม้มงคลนะปลูกไม้มงคลไว้ในบ้านแล้วก็จะ มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทอง
ใช่
คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะคะเหมือนกับชื่อต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการปลูกไม้มงคลกัน
ร่ำรวยเงินทองสิริมงคล
ที่บ้านเยอะเลยนะคะช่วงนี้นะคะเนาะ
ใช่มีเยอะโอ้นุ่ยส่องคำทัง
อ่า อ่าเดี๋ยวไปดูด้านโน้นอีกเดี๋ยวพาชมนะคะ
ดูข้างในมันก็ได้ละจ้า
พาชมต้นนี้เดี๋ยวพาชมนะคะปลูกไว้ข้างบ้านเลยนะคะเพื่อนๆอ่าข้างบ้านเราเลย
ไปข้างบ้าน
นะ อ่า
บัลลังก์ทองกันเนี่ย
บัลลังก์ทองต้นนี้
นี่
สวยนะคะ สวยมากเลย
อ่า
อันนี้ต้นบอนนะคะเพราะต้นบอนในสมัยก่อนเราจะฮิตมาก แต่ตอนนี้กลับมาฮิตอีกแล้ว
อืม มาเฮ็ดอีกแล้วต้นบอนเขาถามหาหนออยู่ในเวลาเนี่ยหนอยังไม่มี
กลับมาฮิตอีกแล้วนะคะต้นบอนน่ะ อ่า
ถามหาหนอกัน
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
แฟนหนอ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ยโอ้โห
นี่รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกโห
จ้า
สุดยอดเลยเพื่อนๆ
นี่รวยไม่เลิก
ปลูกง่ายมากเลยรวยไม่เลิก
ปลูกง่าย เรียกรวยไม่เลิกนี่
นะคะเพราะฉะนั้น ไม้มงคลเนี่ยเราเอาไว้ในบ้านเนี่ยเราชื่นใจนะคะเนาะ
ใช่
มีอะไร
ชื่นใจ
ชื่นใจเลยนะคะ ไม้มงคล
ไม้มงคลนะ
วันนี้พี่กันตรีจะพามาชมต้นไม้ตระกูลอโกนีมานะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมนะคะ
อืมใช่ สวย
ค่ะใครอยากได้หาไว้เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแพงขึ้นนะคะ
ใช่แล้วถ้าแพงขาย
ช่วงนี้ยังยังมีอยู่นะช่วงนี้ยังมีอยู่
ถ้าถังย้ายแท้
อ่า พี่กันตรีก็ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบไม้มงคลก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ตระกูลอโกนีมาบางคนก็บอกจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวนานเข้าก็จะรู้ว่าชื่ออะไรนะคะ
เรียกที่อะไรก็ลืม อะไร